ไม่คิดว่าจะมีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัวสเปคนี้นะ Vios 1.5 TRD Sportivo อยู่ๆก็มีเข้ามาวันนี้นะครับ ก็เลยจับกล้องมาถ่ายซะเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างสียังไม่ได้สปาอะไรเลยรถเพิ่งเข้า พาพี่ๆมาดูแบบดิบๆเถื่อนๆแบบนี้เลยนี่ ยังไม่ได้ล้างสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพี่ๆมาดูก่อนเลยว่าเข้ามาวันแรกนะฮะแม้แต่สีที่ยังไม่ได้ล้างแบบนี้ สภาพ body เป็นยังไงบ้าง ภายในสวยขนาดไหน คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ TRD Sportivo ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วกับราคาค่าตัว 199,000 คันนี้เลขไมล์170,000นะครับรถปี 12 ถือว่าใช้งานไม่เยอะเลย แล้วก็ภายในเนี่ยไม่ช้ำนะครับ รถสวยเดิมมากคันนี้ใครหาอยู่นะครับพี่ๆมารับชมรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios มือ2นะครับ วันนี้ผมมีเข้ามาแล้วนะพี่ๆ จากก่อนหน้านี้ผมมีมา 1 คันที่เป็นตัวพิเศษ เป็น Vios ตัว TRD Sportivo นะครับ แล้วคันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ คนโทรมาเยอะมาก แต่รถเนี่ยไปเร็วมากนะครับสายหลังๆที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็คือไม่มีรถแล้วนะฮะแล้ววันนี้ผมมีเข้ามา 1 คัน ผมไม่คิดด้วยว่าจะมีเข้ามาอีกแล้ว เพราะว่าเวลาลูกค้าติดต่อมาผมก็แจ้งเลยว่าสเปคนี้น่าจะเข้ายากแล้วพี่นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเข้ามา 1 คัน ผมก็เลยไม่รอแล้วนะฮะแม้แต่สีก็ยังไม่ได้ล้างเลยพี่ดู body ด้านข้างนะฮะตรงนี้ฝุ่นติดเต็มลำแบบนี้ผมยังไม่ได้ล้าง แต่ต้องรีบมาถ่ายลงช่องให้พี่ได้รับชมกันก่อนว่า ผมมีเข้ามาแล้วนะครับตัว 1.5 ตัว TRD Sportivo นะครับเผื่อใครที่มองหาอยู่หรือว่าไม่ทันคันที่แล้วนะฮะมาคันนี้ได้เลยนะครับ ราคาค่าตัวผมแจ้งเลยแล้วกัน 199,000 เลขไมล์อยู่ที่170,000นะครับราคาค่าตัว 199,000 เลขไมล์170,000นะครับใครจะซื้อสดติดต่อเข้ามาได้เลยคันนี้ไม่มี VAT นะครับราคานี้เลยนะฮะรถสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวพาดูรายละเอียดรอบคันนะครับชุดแต่ง TRD Sportivo แท้เดิมโรงงานนะครับติดตั้งมาเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นตัวชุดสเกิร์ตสปอยเลอร์ มารอบคันแบบนี้ล้อแม็กลายพิเศษของตัว TRD นะครับ วนดูรอบนอกก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ติดแค่เรื่องความสะอาดนะผมว่าเดี๋ยวล้างสีขัดเคลือบสปาภายในน่าจะ สวยงามกว่านี้ อีกเท่าตัวเลยนะฮะนี่รถเข้าใหม่นะครับรอปรับสภาพอยู่เดี๋ยวผมให้พี่ดูนิดนึงนะครับคันนี้ภายในต่างๆนะครับนี่เบาะจะมาเป็นสีส้มนะฮะแบบนี้สำหรับตัว TRD Sportivo อันนี้เบาะแท้เดิมนะครับก็ปัก TRD มานะครับ 199,000 นะฮะก็หลักๆเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างดีกว่าใครที่อยากได้รายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ด้านล่างหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ 0816563625 นะครับคันนี้รถสวยรถเดิมนะครับ 199,000 ไมล์170,000นะฮะรถโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีใครอยากมาดูรถเข้ามาได้นะครับณตอนนี้ณเวลานี้รถจอดอยู่ที่ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยจะถูกยกย้ายไปจอดตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์หรือเปล่านะครับก็ใครอยากจะเข้ามาดูรถเนี่ยติดต่อมาหาผมก่อนได้นะเดี๋ยวผมเช็คให้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหนนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะพี่ๆ body รอบคันเนี่ยสวยมากคันนี้นะครับติดแค่เรื่องความสะอาดเพราะว่าผมรอไม่ไหวจริงถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะถ้าเกิดว่าผมไม่ถ่ายวันนี้เนี่ยแล้ว รอล้างก็อีก2วันกว่าจะได้ล้างนะครับ ถึงเวลานั้นอาจจะโดนจองไปก่อนแล้วก็เลยต้องรีบมาถ่ายก่อนนะครับนี่แผ่นเพจแท้เพจเดิมนะครับคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับปลายปีนะเดือนตุลานะครับ ปี 2012 คันนี้เป็น Vios Gen 2 นะครับอ่ะด้านข้างประมาณนี้มาดูด้านหลังนิดนึง แผงประตูเนี่ยสวยเดิมทุกบานเลยนะครับไม่ได้มีตำหนิมาในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีตำหนินะฮะจะเห็นว่าพวกรอย stitching ต่างๆพวกนี้นะครับนี่ไม่มีปริแตกขาดเลยสวยเดิมใหม่กริปแบบนี้นะฮะมีแค่เรื่องของความสะอาดที่ผมจะต้องทำให้เพิ่มเติมนะครับ 199,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อหลังมาเป็นดรัมเบรกนะครับตัวแม็กก็สวยเดิมนะไม่ได้มีรอยบิดรอยเบียดรอยขูดอะไรมานะครับมาดูด้านท้ายนิดนึงดีกว่านะครับด้านท้ายก็สวยเดิมนะฮะตรงนี้เป็นตัวminor change แล้วนะครับเป็น Gen 2 minor change จะเห็นว่าด้านท้ายตรงนี้เขาไฟท้ายก็จะมีเส้นขาวๆมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนิดนึง อึ๊บ มาเลยนะครับ คันก่อนหน้านี้ที่ผมขายไปเป็นสีขาวนะครับลงคลิปไปเมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วนู่นยังมีลูกค้าโทรมาอยู่เลยนะฮะมาหาตัวนี้ตัว TRD Sport นะครับคันนั้นผมขายไป 179,000 แต่ว่าคันนั้นไมล์ 200,000 กว่านะครับคันนี้เลขไมล์ 170,000 เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ part ต่างๆนี้พี่ดูฝาท้ายนะฝาเดิมหัวน็อตเดิม นะครับ นี่ เป็นไงนะฮะเดิมๆแบบนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างผมยังกล้าพามาดูนะเพราะว่ามันสวยจริงคันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูด้วยนิดนึง ดูรอบคันไปเลยเพราะว่าเรื่องของความสะอาดความสวยเนี่ยผมไม่มีให้ดูเพราะว่า รถยังไม่ได้ล้างนะฮะพาดูโครงสร้างดีกว่า ด้านล่างนี่ นะครับรอยแต้มรอยทางมะพร้าวด้านหลังตรงนี้เดิมนะครับผมรับประกันให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าจะเข้ามาดูเองได้เลยนะครับยินดีติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างคานหลังเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะไฟหน้าไฟท้ายทุกอย่างเป็น part เดิมหมดนะครับติดแค่เรื่องความสะอาดเดี๋ยวจัดการให้นะครับประมาณ2วันใครอยากดูตอนหลังปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมแนะนำนะพี่นะถ้าสนใจจองล็อกไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีก2วันผมปรับสภาพเสร็จเนี่ยผมอัปเดตให้ส่วนตัวส่งให้ในไลน์ได้นะครับบอกเลยคันนี้ถ้าปรับสภาพนะสวยกริปแน่นอนเพราะว่ารอบนอกเนี่ยไม่มีงานสีต้องเก็บเลยนะฮะทุกอย่างมาคือสวยเดิมเดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับกระจกมาเป็นไฟฟ้า4บานออโต้คนขับนะครับแล้วก็ระบบ central lock มีมาให้เรียบร้อยตัวกระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับแบบมือหมุนแบบนี้นะครับ มา ขออนุญาตติดเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ภายในคือแบบว่าหอมสะอาดมากนะครับ ก็ตัว TRD Sportivo เนี่ยสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีลายที่เป็นเหมือนลายกราฟิกนะ จะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar นะครับ เป็นสีส้มดำแบบนี้เฉพาะตัว TRD Sportivo นะครับ คันนี้เลขไมล์ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 170,000นะครับ 170,000 โล ประมาณนี้นะครับพวงมาลัยก็สวยเดิมนะครับ ไม่มีลอกล่อนเลยนะฮะเพราะว่าเขาหุ้มหนังมานะสำหรับพวงมาลัยนะครับ อันนี้เดิมจากโรงงานมีการเดินด้ายสีส้มมาแบบนี้ สวยน่าใช้นะครับ อันนี้ก็ มีตัวหน้าจอมาให้เป็นวิทยุนะครับ แล้วก็แอร์นะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะครับ ใช้งานง่าย หัวเกียร์เนี่ยมาเป็นแบบหุ้มหนังมาด้วยสำหรับตัว TRD Sportivo นะครับ แล้วก็ฐานเกียร์ตรงนี้มาเป็นแบบโครเมียม ด้านในก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ คันนี้มีการอัปเกรดตัวเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ด้านหน้าจะมีตัวลำโพง tweeter มาด้านซ้ายด้านขวา 2 ตัวนะครับ ก็ติดเพิ่มเติมมาให้ประมาณนี้ แล้วก็มีกล้องบันทึกนะของ Toyota เลยอันนี้นะฮะ เป็นกล้องของทางศูนย์ Toyota หลายพันนะตัวนี้ผมเคยไปสอบถามอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่า ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ถือว่าไมล์170,000เนี่ยไม่เยอะเลยนะ ถ้ารถปี 2012 นะฮะ ก็อายุประมาณสัก13 ปีนะฮะ เลขไมล์170,000ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ เฉลี่ยใช้งานเนี่ยปีละประมาณหมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะหมื่นต้นๆ ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่าเลขไมล์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยเลยนะครับ เพราะปกติโฉมนี้เข้ามาเนี่ย เลขไมล์เนี่ย200,000นะครับ อยู่ประมาณ200,000กว่า ผมเปิดฝาหน้าสักครู่นะฮะ คันนี้มีใส่ค้ำโช้คมาด้วยนะครับ นี่ใส่ค้ำโช้คมาด้วย ห้องเครื่องนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยอาจจะไม่ได้สะอาดเพราะว่ารถเพิ่งเข้าอย่างที่ผมแจ้งนะ แต่ว่าทางผมเนี่ยเดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีนะสปาภายในห้องเครื่องต่างๆให้ แต่ผมอยากให้เห็นก่อนว่าผมติดเครื่องเปิดแอร์แล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆเลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็โครงสร้างต่างๆเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมรถไม่มีชนหนักนะครับ ตัวเบ้าโช้คต่างๆรอยสปอร์ตยังชัดเจน คานด้านหน้าเนี่ยมาดูได้นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ถ้ามาดูแล้วว่ารถมีชนหนักเนี่ยไม่ต้องซื้อไปนะฮะ ไม่ต้องห่วงผมคัดให้ทุกคันรถเข้ามานะครับฝากไว้ด้วยใครที่มองหาตัวที่เป็นตัวพิเศษ TRD Sportivo อยู่นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างสีไม่ทำอะไรเลยนะฮะวันแรกที่เข้ามาสภาพแบบนี้พี่ๆว่าไงนะครับ แล้วก็ราคาที่ผมขายเนี่ย199,000 คันนี้ เดี๋ยวปรับสภาพให้ทุกอย่างนะครับขัดเคลือบสีภายนอกนะครับ สปาห้องเครื่องด้านในก็มีการชงให้ใหม่เลยถอดเบาะทำความสะอาดซักพรมให้มีการอบโอโซนฆ่าเชื้อให้ด้วย ก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่สนใจ Vios 1.5 ตัว TRD Sportivo คันนี้ปี 2012 เลขไมล์170,000 โล 199,000 พี่ๆติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ บอกเลยสเปคนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ